ถามมุมมองอาจารย์ว่านี่ไปถึงเหมือนกับปี 1929 ขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะคะอาจารย์ประเมินยังไงกับเรื่องที่ทั้งเศรษฐกิจย่ำแย่จากเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็มาเจอเรื่องของหนี้อีก 35 ล้านล้านด้วยค่ะ
ภาครัฐเนี่ยเขาสามารถพิมพ์เงินขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกังวลว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ยจะเบี้ยวหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยอันนี้มันจะไม่เกิดหรอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือดอลลาร์ก็จะอ่อนไป แล้วก็ในแง่ของความสามารถในการแข่งขันของทั่วโลกมันก็จะกระทบแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของหนี้สาธารณะเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ถึงกับเป็นปัญหามากแต่ที่จะเป็นปัญหามากนี่คือหนี้เอกชน ขณะนี้สัดส่วนหนี้เอกชนเนี่ยในสหรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงกับสูงมากแต่อย่างที่ว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันไปเจอปัญหาว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันสูง พอดอกเบี้ยสูงเนี่ยหนี้เอกชนเนี่ยพอครบกำหนดมันก็ต้องมีการต่ออายุก็ต้องกู้ใหม่ในอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะประคับประคองให้ดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยลดลงมาได้ตรงนี้จะเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าน่ากังวลมากกว่า
ถามมุมมองอาจารย์ว่านี่ไปถึงเหมือนกับปี 1929 ขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะคะอาจารย์ประเมินยังไงกับเรื่องที่ทั้งเศรษฐกิจย่ำแย่นะคะจากเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็มาเจอเรื่องของหนี้อีก 35 ล้านล้านด้วยค่ะ
หนี้ขนาดนี้นะครับ เป็นหนี้ ภาครัฐเนี่ย เขาสามารถพิมพ์เงินขึ้นมาได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกังวลว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ยจะ เบี้ยวหนี้นะฮะไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยอันนี้มันจะไม่เกิดแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นสกุลที่พิมพ์เงินขึ้นมาได้ แล้วลักษณะอย่างนี้นะฮะ เขาก็จะประคองไปได้เรื่อยนะฮะเพราะว่า มีภาระหนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือดอลลาร์ก็จะอ่อนไปนะฮะ แล้วก็ในแง่ของ ความสามารถในการแข่งขันของทั่วโลกมันก็จะกระทบแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของหนี้ สาธารณะเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ถึงกับเป็นปัญหามาก แต่ที่จะเป็นปัญหามากนี่คือหนี้เอกชน นะ ขณะนี้ สัดส่วนหนี้เอกชนเนี่ยในสหรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงกับสูงมากแต่อย่างที่ว่าเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันไปเจอปัญหาว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันสูง พอดอกเบี้ยสูงเนี่ยหนี้เอกชนเนี่ยพอครบกำหนดเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีการต่ออายุ ก็ต้องกู้ใหม่นะฮะในอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นตรงนี้ถ้าหากว่า ยังไม่สามารถที่จะประคับประคองให้ดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ย มันลดลงมาได้เนี่ยนะฮะไม่สูงเกินไปเนี่ยไอ้ตรงนี้จะเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าน่ากังวลมากกว่า
อืม ค่ะแล้วยิ่งในช่วงที่เราเจอความขัดแย้งในระดับโลกนะคะมีปัญหาเรื่อง geopolitics นะคะมีเรื่องสงครามอเมริกาเนี่ยก็ยัง อยู่ร่วมนะคะกับทั้งสองสงครามเลยนะคะทั้งรัสเซียยูเครนแล้วก็ทางฝั่งของตะวันออกกลางซึ่งนาทีนี้ก็อยู่ในช่วงวิกฤตแล้วก็หัวเลี้ยวหัวต่อมากๆนะคะจากความกลัวกันว่าแบบอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยจะเปิดหน้ารบกันแบบเต็มรูปแบบจากเหตุสังหารผู้นำฮามาสล่าสุดนะคะ geopolitics เนี่ยจะเข้ามาเร่งมาเติมความเสี่ยง ในฝั่งเศรษฐกิจอเมริกายังไงบ้างคะอาจารย์
โอ้จะเติมเยอะเลยมันขึ้นอยู่กับว่าอเมริกาเนี่ยจะ เรียกว่าประคองตัวอย่างไง คือ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นนะฮะอันนี้อาจจะเป็น ความเห็นของผมส่วนตัว แล้วก็ขอย้ำไม่เกี่ยวกับ พรรคพลังประชารัฐหรืออะไรเนี่ย แต่ว่า ผมอ่านว่า แนวทางที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะทางอิสราเอลเนี่ยเขาพยายามที่จะดึงเอาสหรัฐเนี่ย เข้ามา เกี่ยวข้องในสงครามนะให้มากขึ้นคือที่ผ่านมานั้นเนี่ยอิสราเอลเนี่ยเข้าไปใช้กำปั้นเหล็ก นะฮะใน กาซาเข้าไปบอมนะฮะกลุ่มฮิสบอลละในเลบานอนนะอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย เขาทำอย่างนี้โดยใช้ไอ้พวกอาวุธเครื่องมือจากอเมริกาอเมริกาเขาก็ให้ไอ้ตัว ยุทโธปกรณ์มาโดยตลอด แต่ว่า ผมดูอาการเหมือนกับอิสราเอลเนี่ยเขาพยายามจะดึง เอาอิหร่านเนี่ยเข้ามา เกี่ยวข้อง นะฮะ ใน กรณีของอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยถ้าเราย้อนไปเนี่ยนะฮะสมัย ตั้งประเทศใหม่ๆเนี่ยตั้งประเทศอิสราเอลใหม่ๆเนี่ย ประเทศแรกๆเลยเนี่ยที่ยอมรับอิสราเอลเนี่ยนะฮะในสหประชาชาติเลยคืออิหร่านแต่อิหร่านตอนนั้นเป็นสมัยพระเจ้าชา อันนี้พอหลังจากมีการปฏิวัติในอิหร่านเนี่ยแล้วมาเป็น ทางพวกศาสนาเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ในระหว่างสองฝ่ายเนี่ย ก็แยกกันไป แล้วทางอิหร่านเนี่ยก็เรียกว่าจะพยายาม ล้อมอิสราเอลเนี่ยนะฮะโดยใช้ตัวแทน ทั้ง3ด้านเลยนะฮะคือด้านเหนือฮิสบอลละด้านตะวันออกเนี่ยนะฮะเป็นทางซีเรียแล้วก็ พื้นที่ของแม่น้ำเวสต์แบงก์ของจอร์แดนและทางใต้นี่คือกลุ่มฮูตินะฮะ แล้วก็ยังมีพวกกองกำลังปราบปรายเนี่ยนะฮะในอิรักและก็ในซีเรียนะฮะอีกทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะ ทำให้การ ต่อสู้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ โอ้แล้วก็ลืมไปว่าในกาซาเนี่ยก็มีกลุ่มฮามาส ที่ผ่านมานี่อิสราเอลเนี่ยก็ถูกโจมตีแล้วอิสราเอลก็โจมตีกลับแต่โจมตีเข้าไปที่ตัวแทนเนี่ยตลอด ในที่สุดเนี่ยปีนี้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่อิสราเอลเนี่ยโจมตีไปที่อิหร่าน ครั้งแรกเลยคือโจมตีเข้าไปที่ สถานทูต ที่ซีเรีย เพื่อจะดึงให้อิหร่านเนี่ยนะฮะต้องมีการ ตอบโต้ซึ่งอิหร่านก็ตอบโต้แล้วทางสหรัฐก็มาช่วยในการที่จะป้องกันเที่ยวนี้เป็นครั้งที่สอง คราวนี้เนี่ยนะฮะส่งปฏิบัติการลับเนี่ยเข้าไปแล้วไปทำร้ายผู้นำของฮามาสเนี่ยนะฮะในกรุงเตหะรานเองซึ่งอิหร่านเนี่ยหนีไม่พ้นเนี่ยจะต้องตอบโต้ และนี่ขึ้นอยู่กับว่าทางสหรัฐเนี่ยนะฮะจะเดินหน้าอย่างไร สหรัฐเวลานี้ก็บอกว่าเขาส่ง เรือบรรทุกเครื่องบินอะไรต่างๆไปแล้วเขาก็ประกาศว่าเขาจะช่วยอิสราเอลเนี่ยในการที่จะป้องกันก็หมายความว่าถ้าเกิดมีจรวดเข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วสหรัฐเนี่ยยิงสกัดเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะ ไอเนี้ยก็คงเหตุการณ์ไม่ บานปลายอะไรแต่ว่า ถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยนะฮะตัดสินใจแล้ว เลยไปถึงขนาดเข้าไปยิงจรวดแล้วก็บอมทำลายเนี่ยเลบานอน นะฮะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าไปถึงพลเรือน หรือเข้าไปเนี่ยแล้วไปทำลายเนี่ยอิหร่านนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของโรงกลั่นน้ำมันหรือพลเรือนเนี่ย ตรงนี้นะฮะเหตุการณ์จะไปใหญ่โตเลยอิหร่านเขาก็เดาว่าคงจะปิดช่องแคบฮอร์มุส ราคาน้ำมันก็จะขึ้นไปในพรวดพราด ผมเดาว่าสหรัฐคงพยายามจะเลี่ยงนะฮะไม่ให้เกิดอย่างนั้น แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการเดินเกมเนี่ยของอิสราเอลเนี่ยว่าเขาจะยั่วยุแล้วอิหร่านเนี่ย จะมีการตอบโต้เข้าไปได้มากมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้เป็นเวทีการรบของโลกที่ต้องติดตามเป็นวันต่อวันเลยครับ
ค่ะ คือในเมื่อความเสี่ยงมันมาบรรจบกันทั้งเรื่องของนโยบายการเงินของอเมริกานะคะที่มันพลาดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะมันสะสมความอ่อนแอแล้วก็มาเจอกับปัญหาเรื่องของหนี้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะแล้วก็มาเจอสงครามอีกนะคะความเสี่ยงที่จะถึงขั้น หนัก ถดถอยรุนแรงนะคะนอกเลยจาก Hard Landing เนี่ยจะกลายเป็น crisis ใหม่เป็นวิกฤตใหม่เนี่ยมันมีความเสี่ยงไหมคะอาจารย์ในช่วงระยะเวลา ปลายปีนี้หรือว่าข้ามไปอีกถึงปีหน้า
ผมมองว่าไอ้พายุสมบูรณ์แบบมันจะเกิด อย่างช้าที่สุดก็คือไตรมาสแรกปีหน้า นะเดิมที่ผมคิดว่ามันจะเกิดปีนี้นะตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปแล้วปรากฏว่ามันเลื่อนไปเรื่อยเนี่ย แต่ในความเห็นผมเนี่ยไม่น่าจะเกินไตรมาสแรกปีหน้ามันก็จะมาอย่างชนิดเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ พ่อค้า นักธุรกิจ ประชาชนคนไทยเนี่ยก็ควรจะต้องเตรียมรับเอาไว้เพราะว่าเรามันเกิดเนี่ยลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันจะกระทบหลายอย่าง
อีกครั้งได้ไหมคะอาจารย์พายุสมบูรณ์แบบที่อาจารย์เคยมองไว้เนี่ยองค์ประกอบหรือว่าอาการของมันเนี่ยเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างในพายุลูกนี้
พายุสมบูรณ์แบบเลยเนี่ยนะฮะถ้ามันมาหมายความว่าในแง่ของไอ้ตัวเลข GDP ของสหรัฐเนี่ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนะฮะลักษณะของไอ้การทรุดตัวของตลาดทุนคือมันจะเกิด hard landing ว่างั้นเถอะ แล้วพอมันเกิด hard landing และเกิด recession เนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าตลาดทุนมันจะรูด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 ลงไป แล้วลักษณะของการลดลงของตลาดทุนเนี่ยนะฮะ เท่าที่เราดูมันไม่ใช่วันเดียวลงนะ มันจะขยับขยับขยับนะฮะแล้วก็มีลงบ้างแล้วก็มีขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นขาลงคือมันจะเป็น bear market นะถ้ามันเข้า bear market เนี่ยนะฮะมันก็จะกระทบในแง่ของ ตลาดทุนเนี่ยทั่วโลกเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยนะฮะพอปีหน้าเนี่ยแล้วทรัมป์เนี่ยนะฮะมีการใช้ไอ้เรื่องนโยบายในเรื่องของกำแพงภาษี เริ่มขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะมันก็จะกระทบ ส่วนของไอ้ การค้าโลกนะฮะยังไงก็ต้องอ่อนลง ไทยเนี่ยมันมีปัญหาเป็นพิเศษเวลานี้ คือสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามาเนี่ยก็กระทบนะฮะพวกประกอบธุรกิจระดับ SME แล้วก็เราเองเนี่ยเวลานี้มีปัญหาว่า เราไม่ได้มีการ กระตุ้นเนี่ยนะฮะให้ เยาวชนของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการเรียนที่เราเรียกว่า STEM คือ Science คือวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี Engineer คือวิศวะ แล้วก็ในเรื่องของ Mathematics ในเรื่องของคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลานี้เนี่ยนะฮะโอกาสที่เราจะมีนักผู้บริหารเนี่ยที่จะรับมือการลงทุนจากต่างประเทศที่เป็นลักษณะของ ไฮเทคเนี่ยมันอาจจะยาก มันต้องหาวิธีรัฐบาลจะต้องมีแผนที่มันชัดเจนนะฮะในการที่จะไปดึงดูดพวกนี้เข้ามา แล้วในความเห็นผมเนี่ยไม่ต้องไปที่ไหนเอาไปที่จีนเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็เอา เด็กนักเรียนของเราเนี่ยที่มี ศักยภาพเนี่ยไปขอให้เขา ฝากให้เราไปเด็กของเราไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่โน่นบ้างขอให้ไป ฝึกงานนะฮะในโรงงานอะไรต่างๆและต้องมีจัดทีมเนี่ยนะฮะที่จะเดินทางไปประเทศจีนเพื่อจะดึงธุรกิจไอ้ที่มันเป็นอนาคตของโลกนะฮะเข้ามาเนี่ยมาลงทุนในไทยเนี่ยให้มากขึ้นกว่านี้ ตรงนี้เป็น เรียกว่าโจทย์ใหญ่นะฮะสำหรับประเทศไทยที่จะต้องเตรียมให้พร้อม
ค่ะ แสดงว่าคือถ้าวิกฤตการณ์เกิดขึ้นนะคะ perfect storm เกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยสิ่งที่ประเทศไทยเผชิญความยากอยู่แล้วในภาพของเศรษฐกิจตอนนี้นะคะที่เราเคยคุยกันว่ามันมีปัญหาในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่เป็นรากฐานเนี่ยมันจะหนักยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่าคะอาจารย์จากที่เราเผชิญว่าหนักอยู่แล้วคือถ้าโลกแย่เราก็อาจจะแย่ตามไปด้วยเพราะเราก็พึ่งส่งออกอยู่ในอัตราที่สูงมากเลยค่ะอาจารย์
คือถ้าโลกแย่แล้วมันเกิดสงครามเนี่ยนะฮะในแง่ของผู้ขายอาหารก็ไม่ได้แย่ไปตามเขาเพราะฉะนั้นในส่วนเนี่ยเราโอเคแต่ว่าการท่องเที่ยวอาจจะชะลอลงบ้าง และนี่ส่วนที่มันมีปัญหาเวลานี้คือเรายังหาตัวตนไม่เจอในเรื่องของอุตสาหกรรม ลักษณะของการที่เราจะพลิกนะไปทำอุตสาหกรรมซึ่งมันมีความยากขึ้นซับซ้อนขึ้นมีความละเอียดขึ้นเนี่ยนะฮะต้องใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นมีคนที่มีทักษะ ระดับสูงมากขึ้นเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้เตรียมตัวที่เรา จะพัฒนาคนของเราแล้วบังเอิญผมว่าเราไปเน้นไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยในการเรียนเนี่ยไม่ถูก คือในการเรียนเนี่ยเราต้องบังคับให้เขาแข่ง แต่ในด้านสวัสดิการในการดูแลเนี่ยนะฮะของคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอันเนี้ยทำได้ แต่ว่ามันไอ้สังคม ประเทศเนี่ยจะรุดหน้าได้เนี่ยคนต้องเก่งและเราต้องผลักดันให้คนที่เก่งเนี่ยคือแข่งขันกันนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ถ้าคนของเราเก่งยังไม่พอก็ต้องเปิดนะฮะเพื่อจะดึงคนเก่งที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเสริม ทั้งหมดเนี่ยมันต้องทำแบบ ทำให้ประชาชนเนี่ยนะฮะ เข้าใจถึงความจำเป็นแล้วก็ยอมรับมี attitude เนี่ยที่มอง นักลงทุนที่จะเข้ามาจากต่างประเทศ ที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาที่จะพาเราเนี่ยนะฮะก้าวขึ้นบันไดขั้นต่อไปเนี่ยมองอย่างถูกต้อง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็จะมองว่าเดี๋ยวเราจะไปตกไปเป็นเมืองขึ้น <laughs> ของจีนนะฮะหรือของประเทศอะไรเนี่ยนะฮะตรงนี้มันเราต้องหาวิธีสร้างบรรยากาศที่ เหมาะสม